นี่ครับผมปลาบึกตัวเดียวในหนองแล้วครับเนี่ย มาถึงแล้วครับ หลังจากที่ตามหามาโดนครับผม
เจ้าของหนอง
นะครับ อยู่ไหนอยู่แล้วครับผม
แต่แม่นถือคอยนี่แต่ที่ม่วนเติบอยู่ แล้วถือเพื่อนมันบ่ม่วนปานใด
อืม เอาหยาครับผม
เห็นมันหยุดหยุดอยู่เนาะ
ปลาเพาะบ่
ตัดหัวครับ บ่ยอมครับผม หัวเขาแล้ว เอา
เอาอย่าสู้ได้
อย่าอย่าขาดเด้อ <laughs> ขาดหลายด่างแล้วครับเนี่ยตัวนี้ อ๋อเรียบร้อยครับผม
เอ้ว
มันมีสองตัวป่ะ
ตัวนี้แหละหนามันเมื่อยเหรอ
เรียบร้อยครับผม น่าจะเมื่อยแล้วครับ พอน้องเขากับลงมามือที่สองแล้วครับผมมีปลาบึกตัวเดียวแล้วครับผม มือแรกไม่ไผ่ใดนะครับ
ไก่ไก่ หาโน่น
อืม
สบายสบาย
ต้องแบบสั่นนึง
สบายบ่ครับ
สบาย
สบาย
สบายไงนะครับผมบนปลาบึกนะครับ อืมอาจจะหาโลได้อยู่แล้วครับผม เสร็จแล้ว ของใหญ่มือนี้น้องเนี่ย